วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันค่ะ
มีของมี เราก็จะเปิด มี
อันนี้อันเดียวน่าจะเป็นลิป
ไอขยะ
ที่เราสั่งมานะคะ
ว้าว
โอ้ไม่ใช่ เป็นคุชชั่น
ว้าว
ตีน กล่องต่อไป
ต่อไป
อันนี้เขาบอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอด้วย นี่เราก็ถ่ายแล้วนะ
เอานะ กลัวมาจะไข่ โอ้ว้าวจริง ว้าว ว้าว ว้าว
เฮ้ยเขาแถมมาด้วย
มันได้เลยเดี๋ยวแถม
นี่เขาแพ็คมาอย่างดีเลย
ว้าว
กันกระแทกอย่างดีเลย
กระแทกทำป๊อกนี่ นี่ของ นี่ ไอ้ของเจของคุณด้วยจ้า เฮ้ยคุณจะขอลองป๊อก
ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ
แกะกันเลย นี่คุณด้วย
กล่องต่อไปนะคะ ชิ้นสุดท้าย
ทีนี้ว่าแข็ง นี่ ของเจคุณนี่
โอ้ อันนี้กันกระแทก
ของจะแค่ นี่คือ
อันนี้จะเป็น นี่ลิปสติก ไม่ใช่ลิปสติก เป็นคล้ายๆลิปกลอส เขาห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะคะ
นี่
ตัวนี้เป็นลิป เป็นของ คิวเพรสนะคะ
มีเอาอันนี้จะใส่อันนี้
ทั้งหมดที่สั่งมานะคะ สั่งมาทั้งหมด 3 รายการ แต่ สั่งตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่ม แต่ว่าเขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยเป็นคูต้านะคะ ตัวนี้อันนี้ใช้ทุกวันใช้ประจำอยู่แล้ว แล้วก็ ลิปของ คิวเพรส ตัวนี้เดี๋ยวแกะก่อน เป็นเบอร์ 01 Rose Pink นะคะ
อะไรก็มัน
ตัวนี้สีชมพูโรส
ไม่มี
Rose Pink เดี๋ยวลองดู ชมพูแบบนี้ ไม่เคยใช้นะ แต่อยากลอง นี่ชมพู สีชมพูแบบนี้ ที่ใช้อยู่นะคะ เราทาเป็นลิปสีแดงอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็ทาลิปสีชมพูของ คิวเพรส ทับอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นลิปที่ซึมได้เร็วนะคะถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ
อันนี้ มันคือที่ไหน กินไม่ได้ นี่มันช็อกโกโบ
สีชมพู ใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าให้ค่ะ